สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้พามาเลาะสวนเมื่อคืนนี้ฝนตกปรอยๆมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ พื้นก็แบบเปียกมานิดๆนะคะ เมื่อคืนนี้ฟ้าร้องฟ้าแลบเยอะมากนะคะ แต่ว่าก็ตกมานิดเดียว ก็ยังดีนะคะ ช่วยลดฝุ่นละอองได้บ้าง น้ำก็ลดลงเยอะนะคะ น้ำในคลองก็แห้งนะคะ ปีนี้น้ำแห้งไวมากๆ ก็เลยแบบว่ากวาดใบไม้ในคลองนะคะ ตรงนี้มาทำปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็จะขุดดินมาปลูกผัก เนี่ยค่ะ เมื่อวานกับวันก่อน แล้วก็ทำความสะอาดคลองตรงนี้นะคะ มา 3 วันนะคะ ก็รื้อพวก ผักกระเฉดนะคะ นี่ค่ะ ผักกระเฉดน้ำนี่แบบว่า ถ้าใคร แบบ ไม่ดูแลนะคะ เขาจะลามมากๆเลย เมื่อก่อนเราก็แบบว่า ชะล่าใจนะคะ อยากจะมี แบบพืชในน้ำเพื่อที่จะให้ ปลาได้ร่มเงานะคะ แต่ทีนี้พอเผลอแค่หน้าฝนเดียวนะคะ เขาลามแบบคลุมสระเกือบหมดเลยนะคะ เราต้องแบบว่า รีบเอาออกเลยนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เป็นบทเรียนนะคะนี่ โอ้ ทำไมมีปลา โอ้โหปลาช่อนโอ้ปลาหมอนะคะ กระโดดมา วันนั้นก็เจอปลา ช่อนตัวใหญ่มากนะคะ แต่ว่าตายที่นี่เราไม่เห็นนะคะ นะคะ เดี๋ยวไปปล่อยนะ เพราะว่าเมื่อคืนน่าจะฝนตกแล้วเขาก็เลย ฝนตกมาปล่อยๆนิดๆนะคะเขาก็เลยกระโดดข้าม เกือบเสียชีวิตไหมล่ะเธอ นี่ค่ะแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็กองไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะย้ายไปทำปุ๋ยหมักนะคะ ตอนนี้เอาขึ้นไว้ กองไว้ แฟนก็บอกว่าให้เอาย้ายไปอีกที่หนึ่งนะคะ จะได้หมักรวมกันกับกองปุ๋ยหมักที่เราทำไว้นะคะ เนี่ยค่ะ พวกเศษใบไม้ใบหญ้านี่ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาขุดดินขุดลอกคลองแบบ ให้ลึกนะคะ จะได้ไม่ตื้นเขิน ฝั่งนู้นก็มีผักบุ้งนะคะโซนเขียวๆตรงนู้น ผักบุ้งเยอะมาก เนี่ยค่ะ ขอบๆแล้วก็ปลูกเป็นไม้ ป่านะคะ กระถินเทพานี่ตอบโจทย์มากๆนะคะ ให้ร่มเงาโตไวแล้วก็ ใบร่วงเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะนี่ เขาก็ทนแรงด้วยนะคะ ฮัลโหลบอย นี่ค่ะผักบุ้งตรงนี้เดี๋ยวก็จะรื้อเหมือนกันนะคะรื้อมาทำปุ๋ยหมักแล้วก็จะให้ปลากิน เขาจะได้แตกยอดเวลาฝนตกมานะคะถ้าฝนตกมานี่แบบ ยอดเขาจะเยอะแล้วก็งามมากๆนะคะผักบุ้งนาตรงนี้ น้ำในสระตรงนี้ก็ เริ่มจะแห้งนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพอหน้าฝนเขาก็จะเติมน้ำมาให้เรา นี่แหละค่ะ ก็ได้ร่มเงานะคะ ได้ อาหารดูมะม่วงนะคะ อันนี้มะม่วงน่าจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ของเรานะคะเดี๋ยวจะมาห่อพอดีสั่งถุงมานะคะ มาห่อกันไว้ นี่ค่ะ ก็มีมะพร้าวนะคะในอนาคตก็จะมี ของกินที่แบบหลากหลายนะคะ บางคนบอกว่าอู้ทำไมน้ำแห้งอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ต้องตกใจนะคะน้ำแห้งเดี๋ยวพอหน้าฝนเขาก็มาเติมให้เรา เนี่ยค่ะ ขอให้เรามีสระกักเก็บน้ำไว้นะคะ แล้วก็มีปลามีอะไรกิน ของกินเราก็ปลูกแบบผสมผสานไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> น้องแซนดี้นี่ เห่าดีมากๆเลย เมื่อคืนนี้ก็เปิดน้ำสปริงเกอร์นะคะเป็นแบบว่าระบบให้มันหยดนิดๆเขาจะได้ซึมลงไปในดินนานๆนะคะ นี่ค่ะน้ำในสระใหญ่ของเราก็ยังแบบว่า มีอยู่นะคะน้ำตรงนี้จะไม่ลดนะคะ คือจะไม่แห้งแต่ว่าเขาจะลดลงไปแต่ว่าเขาไม่แห้งนะคะ วันนี้ครึ้มๆนะคะ ก็ลุ้นว่าฝนจะตกมาไหม Hello boy Come on then. Go, it's okay. เด็กๆก็ สาวๆแซนดี้กับน้องเบเล่ก็กระโดดออกไปแล้ว Hello darling. Hello darling girl. Hello baby girl. Hello baby girl. Hello darling. Hello darling girl. Hello darling girl. How have you been darling? มันไม่นึกว่าไปไหนหายไป Hello darling. Hello darling girl. น้องเบเล่เขาจะแบบว่าถ้ามามี่ไม่ไปเขาก็จะอยู่ใกล้ๆนะคะ ค่ะกลับเข้ามาข้างในนะคะอันนี้ก็ ดูค่ะ ใบกระถินโอ้ ต้นกระถินของเรานะคะ นี่ค่ะ หรือผักกระเฉด ภาษาอีสานเขาเรียกกันนะคะดูไม่ได้ปลูกนะคะนี่เมล็ดเขาปลิวมาเขาก็แบบว่า ให้ได้กินนะคะกินกับส้มตำแบบ อร่อยมากๆนะคะ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะ พอต้นแม่เขาเป็นอยู่ต้นเดียวนะคะตอนที่ทำโคกหนองนาตอนนี้ก็แบบ เมล็ดเขาปลิวแบบเกิดเยอะมากนะคะข้างๆรั้วนี่ เต็มเลยนะคะนี่ไม่ต้องปลูกอีก เนี่ยค่ะ เยอะมาก เรามีแคนะคะเดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่ง นี่ค่ะดอกแค ตอนนั้นหนูกัดไปต้นหนึ่งนะคะตรงนี้ ตายไปต้นหนึ่งนี่ค่ะ Hello darling. Okay. อันนี้มะม่วงก็ต้องห่อนะคะอันนี้แดงจักรพรรดิ ก็ได้ ถุงมาแล้วนะคะ ข้างสูงๆนี่ก็ไม่รู้จะปีนเข้าไปยังไงนะคะนี่ ปีนี้ก็ดกกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วได้ประมาณ6 ลูกนะคะถ้าจำไม่ผิด ปีนี้แบบว่า แบบดกมากตอนนั้นตอนนี้ร่วงลงไปแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ น่าจะ20 กว่าลูกนะคะอันนี้ แต่ต้นนี้นี่แบบว่ากินน้ำหามนี่อร่อยมากนะคะต้นนี้ ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะคะ นี่ค่ะเวลาเราปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ ถ้าเราทำแบบนาอย่างเดียวเราก็แบ่งพื้นที่ไปตรงนู้นนะคะ ทีนี้เราก็ มาทำโคกหนองนา ก็มี ได้กินนะคะของกิน ก็มีดีกว่าแบบ ต้องรอเป็นหลายเดือนนะคะทิ้งช่วงมา 6-7 เดือนกว่าจะได้กิน แกจะได้ปลูกข้าวนะคะแล้วก็แบ่งพื้นที่ทำ ในส่วนที่เราทำโคกหนองนานะคะนี่ ถ้ามี1 ไร่ หรือ1 งานก็ยิ่งดีนะคะเพราะว่ามันไม่ต้องดูแลเยอะเราก็แบ่งทำแบบ ผสมผสานนิดๆหน่อยๆนะคะ ปลูกอันละต้น2 ต้นก็ได้กินนะคะ อันนี้มะกอกน้ำหรือบักแซวนะคะนี่เป็นดอกดกมากเลยนะคะ โอ้ถ้าติดนี่แบบว่า กินแบบล้นหลามเลยนะคะนี่ อันนี้โตไวมากๆนะคะอันนี้ได้มาฟรีนะคะต้นนี้ไปได้มาจาก กรมส่งเสริม ในเกษตรในพระราชดำรินะคะที่ภูสิงห์ เนี่ยค่ะก็ให้มา4 ต้นนะคะก็ปลูกแบบ ไว้กิน นี่เลยค่ะเพราะว่าเริ่มหายากแล้วนะคะเมื่อก่อนจะมีอยู่คลองในห้วยนะคะสมัยก่อนตอนเด็กๆไปเก็บกินแต่ตอนนี้เขาก็ตัดแบบ ก็หา คือแบบเริ่มจะหายไปนะคะก็เลยอยากมาปลูกไว้ นี่แหละค่ะ ความสุขในการกลับบ้านมาทำ โคกหนองนานะคะ มาปลูกป่ามาสร้างอาหารไว้ ให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ ดูกล้วยของเรานะคะ กล้วยนี้มีอยู่ทั้งหมด4หวีนะคะ แต่ว่าหวีลูกเขาจะใหญ่อันนี้ นะคะ บางทีก็รกบ้างดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ร่มเงานะคะ เราไม่ต้องไปแบบ ซีเรียส ทำให้สวยงาม ถ้าพื้นที่น้อย มุมไหนที่เราทำให้สวยงามได้เราก็ทำ ถ้าทำไม่ได้เราก็ปล่อยแบบ ให้เป็นธรรมชาตินะคะ สบายๆ เมื่อวานก็เปิดน้ำ สปริงเกอร์ทิ้งไว้นะคะ เพราะว่า โซนนี้เราแบบ ดินเขาจะเป็นโพนสมัยก่อนนะคะ ตรงนี้จะสูงมากๆ นี่ค่ะ ก็เลยต้องแบบเปิดน้ำ ทิ้งไว้เพื่อให้เขาชุ่มชื่นนะคะ ก็จะย้ายมาใส่ตรงนี้นะคะ อันนี้ชอบต้น กระพึกนะคะ ก็ปลูกไว้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นฉำฉานะคะ หรือต้นกามปูแบบ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดอกเขา ก็จะเป็นพุ่มแบบ แผ่กิ่งก้านใบในประมาณ20 กว่าเมตรเลยนะคะ เมื่อก่อนเขาต้นไม่ใหญ่ขนาดนี้พอมาทำโคกหนองนานะคะ เขามีแบบบรรดาสมุน ที่โตแข่งกันนะคะ ทีนี้เขาก็เลยแบบว่า แผ่กิ่งก้านใบนี่ค่ะ ภูมิใจเสนอมากๆเลยนะคะ อายุเขาเกือบ100 ปีนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นเขา อยู่ในกลางทุ่งนานะคะ เป็นโพนที่แบบว่าเรา แบบ มาอยู่ร่มเงาเวลามาทำนานะคะ ก็ พากันมากินข้าวข้างล่างใต้ต้น ฉำฉานี้นะคะ นะคะ เมื่อวันก่อนคุณนานะคะ ที่มีนาข้างๆ อันนี้ก็เป็นญาติกันนะคะ นาข้างฝั่งโน้นเขาก็ เห็นโพสต์ใน Facebook นะคะว่า ต้นฉำฉา เขาก็คิดถึงนะคะ พี่เขาไป เปิดร้าน ขายของอยู่ที่ชลบุรีเขาก็เลยกลับมา หามาเยี่ยมนะคะ ก็มาทำกับข้าวอะไรกินกันใต้ต้นฉำฉานี้นะคะ คิดถึงอดีตสมัยก่อนนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนเราทำนาตอนเด็กๆ พี่เขาก็จะทำกับข้าวอะไรมากินด้วยกันนะคะ เวลาเรามาทำนา นะคะตอนนี้ก็มีแบบหลากหลายแกก็บอกว่ามาถูกทางแล้วนะคะ แกก็แบบว่า ไปทำมาค้าขายมีเงินมีทองนะคะแต่ก็คุณภาพชีวิตก็ต่างกันนะคะพี่เขาบอกว่า มันก็เหนื่อยนะคะ ก็อยู่ในที่แคบๆอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่แกก็ ทำแบบ เมื่อก่อนเขาเรียกว่า เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่ไปขุดสระอยู่ฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู ฮัลโหล เฮ้ย be careful อุ้ย นี่ค่ะนาของพี่เขา ข้างๆกันนะคะเป็นแบบ คุณน้านะคะ เดี๋ยวก็มาขุดสระได้งบประมาณของพชนะคะ มาขุดสระอยู่ตรงนู้นอันนี้นาของคุณน้าเขานะคะ นี่ค่ะ แกก็มาขุดสระเนื่องตรงนั้นก็ไป อบรมไปดู ที่ ไปดูแบบว่าหลายๆที่นะคะเขามาขุด สระในพื้นที่ประมาณไร่กว่าๆเลยนะคะสระเขา เดี๋ยวจะไปดูสระพาไปดูสระนะคะเพราะว่า พี่แกก็ยังเสียดายอยู่ว่า เขา ขุดสระแล้วเขาทำต่อยอดไม่ได้ตอนนั้นเขาไม่ได้ปลูกแบบ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะคะพี่เขาก็ปลูกแบบ ปลูกพริกขายนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่สำเร็จเพราะว่าพริกก็โลละ8 บาทแกบอกตอนนั้นแล้วก็จ้างคนเก็บกิโลละ2 บาทไปขายก็ไม่ได้อะไรนะคะนี่ค่ะสระของพี่เขา อันนี้เนื้อที่ประมาณไร่กว่าเลยนะคะนี่ เขาขุดแล้วก็ยกคันขึ้นมาตรงฝั่งนู้นนะคะที่เห็นตรงนู้นอ่ะ แกบอกว่าสูงประมาณ3 เมตรเลยนะคะเพราะว่า ดินยกขึ้นมาทำคูปลูกพริกปลูกอะไรนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะที่รถไถจอดอยู่แกบอกว่า แบบ ทำไปประมาณ 3-4 ปีก็ไม่ได้อะไรนะคะแกก็เลยไปขายของได้แต่หนี้แกบอก แล้วว่าไม่มีต้นทุนทีนี้แกก็เลย มาเห็นเราทำแกก็เลย ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับเรานะคะ แกก็เลยแบบว่าแกอยากจะขุดลอกคลองแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าแกให้เขายก คันนะคะดินที่สูงๆฝั่งนู้นแกบอกว่า สูง3 เมตรแล้วก็ให้เขามาขนออก ไปเยอะมากเลยแกบอกขนจนเกลี้ยงเลยนะคะ คนที่เขาอยากได้ดินเขาก็มาขนเอาก็ให้ฟรีแกบอก น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าขนออกไปเพื่อจะได้ทำนานะคะตรงนั้นตรงข้างๆทีนี้มันก็ พอมาคิดอีกทีแกก็เสียดายเพราะว่าแกน่าจะเก็บไว้แล้วก็ทำเป็นบ้านแล้วก็ปลูก ผักปลูกต้นไม้นะคะเหมือนที่เราทำ แต่มันก็แบบ สายไปนะคะแกก็บอกว่าถ้าจะขุดลอกอีกทีหนึ่งแกก็ยังแบบว่า ยังต้องคุยกับพี่สาวนะคะ เพราะว่าพี่สาว แกยกให้พี่สาวอันนี้ไปนะคะ ก็แลกดินกัน นั่นแหละค่ะ มันก็มีหลากหลายปัจจัยนะคะ เราต้องแบบว่าวางแผนคิดให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำเพราะว่า ถ้ามัน ขุดไปแล้วมัน ไม่ได้ต่อยอดมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นบทเรียนนะคะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่อยากจะทำถึงไม่ขุดสระแล้วก็เจาะน้ำบาดาลหรือว่า ถ้ามีคนพื้นที่เล็กก็ขุดเล็ก ๆ ก็ได้นะคะ พี่ชายมา ตกปลานะคะ นี่ค่ะ Good morning ค่ะ นั่นคือบริยินเสียงรถแกมา อันนี้เป็นกองปุ๋ยหมักนะคะ ที่เคยทำอยู่ นะคะ ก็วางไว้นะคะ วางไว้ในแปลงนี่ยัง
ให้ฝนตกคอยเนาะ
เออ
บันดูน้ำท่วมเบิด
บอก
ในตะกร้าว่าสันมีน้ำเต็มอยู่
โอ้อยู่นี่รุ่นจ้ะว่า
ผมว่าโอ้โห ไม่2 ชั่วโมงบ่
บอก
ตกค้างตกแน่ใช่ไหมวะ
มันอ้อมไปอ้อมมาอยู่กันเลยว่าเอ้า
บึ้มบึ้มอย่างตีโอ้จำนำจะไม่ท่วมตัวนี้วะ
บอก ป้า
หยุดบ่เถื่อ
เสียดายอยากได้ดิ
น้ำเต็มมันนี่
โอ้ พี่ชายบอกว่าที่บ้านเขาตกนะคะห่างกันแค่10 กิโลบ่
10 กิโล
ฝนตกอย่างหนักมาสัน2 ชั่วโมงโอ้อิจฉาอิจฉา
20 กิโลดิ
เสียดายเนาะค่ะของเราไม่มี
เดี๋ยว เอาเริ่มน้อยครับ
เตรียมเหยื่อนะคะผสม
นี่ครับ
นะคะ วันนี้ก็ให้ได้
ตื่นมาก็
ป่นได้แจ่วนะคะ
ตื่นมาหุงข้าวเสร็จก็หัวฟูมาเลยครับ
เด็กๆดีใจนะคะคุณลุงมา เยี่ยมเยียนตกปลา
เดี๋ยวต้องใส่น้ำเนี่ยฉันเยอะอันนี้ใส่น้ำมาเนี่ย
น้องแซนดี้ก็นู่นเลยค่ะ
ใส่น้ำ
ยามมอง นั่งมองมีความสุขนะคะ อากาศเย็นสบายเพราะว่าฝนตกโปรยโปรยมานิดนึง เห็นพี่ชายว่าที่บ้านหมู่บ้านเขาตกอย่างหนักเลยนะคะ ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามมากๆเลยนะคะดู เราจะพาไปดูตรงนี้ นี่ค่ะ ไฮไลท์ของชีวิตเรามันอยู่ตรงนี้นะคะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นลง อยู่กับธรรมชาตินะคะ สวยงามมากๆเลย นี่เด็กๆทำไมเบเล่ เบเล่ทำไปหาอะไรลูกหืมเบเบ้ มันจะกอด
ได้หอย
มีแต่เปลือกแล้ว เพราะว่านกมันเอาไปกินเบิด ก็มาลุ้นนะคะ ว่าจะได้ปลาไหมวันนี้จะได้กี่ตัว เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนี้ได้5ตัวตัวเบ้อเร่อเลยนะคะปลานิล ใหญ่มากปลานิล แล้วก็ย่างกินสดๆแบบ กับส้มตำกินเมี่ยงปลานะคะอู้อร่อยมากๆเลย ผักก็สดจากสวนเลยนะคะ โอ้โหน้ำนี่งามมากๆเลยนะคะ น้ำในสระใหญ่นี่ ดูค่ะ สีเขียวมรกตเลยนะคะนี่ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ ให้ดูดอกสำชานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ Standing up the rain นะคุณแซม